รักของพี่คนนี้ ไม่มีนายแล พระเอกคนซื้อชื่อมดแดง ไม่เคยแอบแฝง คนดี ความรักเราสองเมื่อได้ เจอน้องเพ็ญศรี เลิกเจ้าชู้และเรื่องนารี มาเจอเพ็ญศรี แน่นอน
เมื่อแรกเจอเรา มาร้องเกี้ยวสาวเพ็ญศรี
นึกว่าแต่จะเจอใคร
พระเอกมดแดงเสียงดี
เจอเพ็ญศรี
เล่นตามวิธี ผู้ทร แต่งตัวก็ แก่ นี่ลือลิเก
ขอบคุณครับผม
พระเอกนักร้องดูเนียบนิ่งและแน่นอนแผ่นสี แอบตอนตึงตวง
กี่ปีแล้วน้องเขาให้เราสองคู่กัน ตั้งแต่ลิ้นตำนานชาละวัน ไม่เคยหัน หายห่วง
เขาจะจำได้ไหมเนี่ย
พี่ขอสินไปร้องหากิน เพิ่มดวง กี่ปีแล้ว
แปดปีแล้วมั้ง แล้วเขาจะจำเราได้ไหมเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับผม
น่ารักค่ะ
กราบท่านผู้ชมที่มีอารมณ์ล่าเริง
โปรดช่วยพิทักษ์สิ่งบันเทิงอย่าให้ยุ่งเหยิง ยำย
ผมขีอเอาศีล ไปร้องหากินอย่าหมิ่นศักดิ์ศรีมดแดง ไม่เคยอวดดี มีน้องเพ็ญศรี รวม เดิน
ก็ปากหวานอย่างเงี้ยใครจะกล้าลืมพระเอกมดแดงได้แล้วเนาะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ